แล้วกลับมาเที่ยวไทยอีกนะครับ
またタイに来てください。Yes, I'm coming back again.
またタイに来てください。
Hi, excuse me. I'm street photographer. I'm taking a tourist photo. This is my channel on TikTok. Oh, where you from?
Japan.
I'm making a content like a local guy asking the tourist, taking a photo in Ayutthaya. Will you be my model?
<laughs> Yes,
Okay.
sure. Yes, sure.
You from Japan?
Yes.
Which part of Japan?
Hiroshima.
Hiroshima.
Hiroshima. See.
GC, what's your name?
Asuka.
คลิปนี้ชวนนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นถ่ายรูปและอาสาเป็น local guide พาเที่ยวพากินในอยุธยา พอถ่ายรูปเสร็จจากวัดโลกยสุธา น้องก็อยากปั่นจักรยานไปที่วัดชัย ไปถึงซื้อตั๋วเสร็จฝนตกทันทีถ่ายได้ไม่กี่รูป เลยต้องเรียกตุ๊กๆมารับจักรยานไปคืนที่ร้าน แล้วพาไปกินข้าวต่อ ถามเรื่อง plan น้องบอกจริงๆอยากไปพัทยาภูเก็ตแต่คงต้องเป็นทริปหน้า ไหนๆก็เป็นไกด์ให้แล้วก็เซอร์ไพรส์พาไปเที่ยวพัทยาเลย ระหว่างทางพาแวะกินของอร่อยที่หนองมน กินจ้อปูข้าวหลาม น้ำตาลสด มาถึงพัทยาก็แวะกินข้าวร้านนี้เจอดีเจพุทธด้วย น้องให้ช่วยขอถ่ายรูป ดูรูปกันได้ที่แอปฟ้านะ กินเสร็จไปที่เขาพระตำหนัก แล้วก็ถ่ายรูปกัน ต่อ
Ah, yes, good. Three kick. Yeah, good. Okay. Have a look.
いい、うん、すごい。 <laughs> え、めっちゃいい。Wow, it's wonderful.
<laughs>
Really wonderful.
Mechi.
めっちゃいい。It's like very good. I'm definitely gonna post on Instagram. かわいい、これ。
かわいい、かわいい、かわいい。
これいいね。え、
This
かわいい。
is
え、めっちゃいい。すごい。Thank you so much.
Good, thank you so much.
และรูปเซตนี้ผมถ่ายด้วย GalaxyZFlod6 ซีรีส์พับจอใหญ่รุ่นล่าสุด เวลากางถ่ายรูปแล้วเล็งง่ายสนุกขึ้นมาก มีฟังก์ชัน Dual Preview ให้เราใช้กล้องหลัง 50 ล้าน เซลฟี่ตัวเองแบบชัดสุดๆไปเลย หรือจะใช้เปิดจอหน้าให้แบบเห็นท่าโพสตัวเองก็ได้ แบบว่าโพสเองเล็งเองเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ช่วยผมได้มากเวลาไปขอถ่ายรูปชาวต่างชาติคือ Interpreter ที่เป็นล่ามแปลภาษาให้คุยกันได้ง่ายๆ
คุณชอบเมนูไหนมากที่สุด
アユタヤのエビが好きです。
กุ้งอยุธยา Keep your photo.
あー、やばい。 It's so cute. Really?
Yeah.
What? Thank you. ขอบคุณครับ
Welcome. ขอบคุณครับ เขียนว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม
笑顔の国って書いてあります。
ดินแดน
リンダン
แห่ง
タンロイレムスマイル
รอยยิ้ม Smile.
スマイル。
Yes. Yes, smile.
あー。